Firm มากค่ะฟิล์มค่ะ
ครับ
เข้าที่เข้าทางมาก
อืมช่วง
เขาที่เขาทางคือยังไงอ่ะ
นี้ดูฟิตเป็นพิเศษ
หรือหุ่นเหินอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากฟิตเองอยากฟิตเอง
อืม ทำไมช่วง
ได้ข่าวว่าต้อง
ทำไมถึงคิด
พร้อมถอดแล้ว
ต้องพร้อม
ก็
ดูแลรูปร่างมากขนาดไหน
คือไม่รู้ว่าต้องถอดเยอะขนาดนี้แต่ว่าด้วยความที่อยากมีอยู่แล้วก็เลยแบบค่อนข้างแบบ
อืม
มีความสุขกับการฟิตหุ่นแค่นั้นเองฮะ
ตอนนี้เลเวลไหนคือซิกแพคมาเต็มหรือยังคะ
ยังไม่ขนาดนั้นยังไม่พร้อมขนาดนั้นยังไม่พร้อมขนาดนั้น
อืมอืม
ต้องฟิตกว่านี้อีกเหรอหรือว่ายังไง
ก็อยากฟิตกว่านี้ครับอยากฟิตกว่านี้
เรา
อืม
คือส่วนสัดส่วนไหนของเราที่เรารู้สึกว่าต้องให้ได้มากกว่านี้นิด
ดูแลรูปร่างยังไงเอ่ย
ทุกส่วน
นึง
พี่จะมองกันแล้ว
เอ้า
สอน
ทุกส่วนทุกส่วนทุกส่วน
อ่า
ตอนนี้ซิกแพคมันเริ่มเป็นแบบ
ทุกส่วนแล้วกัน มาก็เริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ
อืมน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็ตอนแรกช่วงที่บิวใหม่ๆก็เพิ่มเยอะครับตอนนี้ก็
อืม ลีนออกแล้ว
โดนสั่งกดเหมือนกัน
มันต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตยังไงบ้างพี่ฟิล์ม
อืม
ก็ไม่ได้ปรับมากครับแค่ว่า เลือกอาหารส่วนใหญ่ก็เป็นทำอาหารกินเองหรือไปซื้ออาหารคลีนกินเอา
อันนี้ทางผู้ใหญ่เป็นคนยื่นคำสั่งเลยหรือเปล่าว่าต้องฟิตหุ่นหรือว่าเป็นความต้องการของเราเลย
ฟิตหุ่นน่ะเป็นความต้องการหลักของผมมากกว่าครับ
ไม่เกี่ยวไม่
ไม่เกี่ยวกัน
อืม
สร้างปัญหาให้กองไหมฮะ fitting ที่ฟิตมาแล้วบางเรื่องเสื้อผ้า
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยมีปรับเปลี่ยนไซส์กันบ้าง
อืม
ขึ้นขึ้นลงลง
เออกลัวน่าจะไม่ continue ไหมครับแบบว่าตอนถ่ายไปแล้ว
เออไม่ขนาดนั้นไม่ได้แบบไม่ได้อ้วนขนาดนั้นเพียงแต่ว่าแบบแค่ตัวใหญ่ขึ้นเฉยๆแค่แบบ
<laughs>
แค่ใส่สูทแล้วแบบติดกระดุม ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนกล้ามเนื้อตอนนี้เราแน่นมากเลยใช่ไหม
ตอน ก่อนหน้านี้แน่นกว่านี้ครับใหญ่กว่านี้
เออ ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ตอนนี้เอา
ตอนนี้ลีนลงมาแล้ว
ลงมาแล้วครับ
limit เรามีขนาดไหนกับการออกกำลังกายกับฟิตการฟิตหุ่นของเรา
ก็ขึ้นอยู่กับ balance การทำงานด้วยเพราะว่าจริงๆถ้าความต้องการของตัวเองกับการทำงานก็ค่อนข้างจะสวนทางกันนิดนึง
อืม
อยากแบบอยากให้ตัวเองแบบ ใหญ่กว่านี้แต่ว่าด้วยการทำงานก็ทำได้แค่นี้
เพราะว่าตอนนี้ก็คือถ่ายละครหนักๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ถ้าหุ่นมาเป็นที่น่าพอใจพร้อมถอดเยอะกว่านี้ไหมคะ
อ่ะ
ก็พร้อมนะครับถ้ามันดีกว่านี้
อืม
เอารอดู
มีของดีก็อยากโชว์บ้างเ
อ่า
มี
ออ
อยากโชว์เลย
นิตยสารมีนิตยสารติดต่อมาหรือยัง
โอ้ยังไม่พร้อมขนาดนั้นยังไม่พร้อมขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามีมาก็พร้อมที่จะฟิตให้
อ่ามีโชว์วิววิวผ่าน
อ่ะไว้
IG Story หรือว่า Story ส่วนตัว IG ส่วนตัวบ้างไหม
ก็ไม่ขนาดใช้คำว่าวิวก็
อืม
เราก็แบบก็เป็นคนออกกำลังกายชุดออกกำลังกายก็อาจจะเป็นแบบเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ ว่าวิวขนาดนั้น
พอ body มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือคนเข้ามาแซวเยอะมากขึ้นไหมคะ
ช่วงที่บิวไว้มันช่วงที่ใหญ่ก็คนอื่นก็มาแซวค่อนข้างเยอะว่าแบบ ใหญ่ใหญ่มากจนแบบเขาจำไม่ได้
อืมอืม
อ่า
หัวใจ
ทำไมอ่ะ
เริ่มมีสีชมพูจางๆ
เออ
สีชมพูจางๆก็มีคนเข้ามาคุยครับมีคนเข้ามาคุย
มีสีมูลอ่อนไหมคะช่วงนี้ อืม
อ้าวกับใบเฟิร์นแล้วกันหลายคนแบบถูกแบบจับตา
ไม่เฟิร์นมา
โอ้
มอง
อุ้ยหัวเราะแรงจัง
<laughs> เป็นเพื่อนกัน
หัวแรก
เป็นเพื่อนกันก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วก็
หัวรอบกลบเนี่ย
เออ
โอ้ยร่วมงานกันมาก็3-4 ปีแล้วแล้วก็หลายเรื่องแล้ว
อืม
หลายคนก็เลย
คนจับจิ้นแล้วคนจับจิ้นเออ
เพราะหลายเรื่องไงแล้วก็รู้จักกันมานานไงหลายคนเลยโฟกัสว่าอ่ะคุยกันนี่กิ๊กกักกิ๊กกักกันหรือเปล่า
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ความสนิทมันมากขึ้น กว่าเดิมไหมคะก่อนหน้านี้
ยังไง
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่าแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันครับ
อืม
เพื่อนกันนานๆไม่สะดุดใจบ้างเหรอฟิล์ม
ลุ้นขึ้นไหมคะ
ฮะ
ไม่สะดุดใจบ้างเหรอ
สะดุดใจยังไงอะฮะ
อ้าวก็เหมือนว่าเดินกันเป็นเพื่อนดีๆอยู่เกิดสะดุดขึ้นมา
ก็เป็นเพื่อนกันถ้าวันหนึ่งผมว่า มันจะมีเดี๋ยวมันก็มีมันเองอะตอนนี้เป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนกัน
แต่มาสิ้นสุดทางเพื่อนหลายคู่แล้วนะกลัวจะเป็น
คือมัน
เออ
คู่เราไหมคะ
ต่างเพื่อน
หมายถึงว่า
เป็นโซน
เออเป็น
หลายคู่ที่เป็นเพื่อนเออ
friend zone อย่างนี้เหรอ
ทางเพื่อนแล้ว
หลายคนที่เป็นเพื่อนกัน
ก็คือถ้าวันหนึ่งดวงมันจะใช่มันก็ใช่เองแหละตอนนี้เป็นก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อไปผมคิดแค่นี้
อย่างใบเฟิร์นนี่มันเป็นคนใช้สำหรับเราไหม
ก็เป็นคนน่ารักครับเป็นคนน่ารักน่ารักในสายตาเรา
อืม
อืมเขา
แสดงว่าโอกาสลุ้นหรือพัฒนามันจะมีไหมฟิล์มหรือ
ลุ้นขึ้นไหมพี่
เลย
เออ
ฟิล์ม
พูดเราแรงจัง
เออไม่ทำไมอ่ะ
ไม่ปิดตัวเองใช่ไหมเอาไม่ปิดตัวเอง
เออไม่ปิดใช่ไหม
ก็ไม่ปิดตัวเองแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็บอกได้ชัดๆว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆครับ
อย่างคนคุยนี่คือใบเฟิร์นไหมคะ
ไม่ใช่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 
ไปที่ไปได้
เราสนิทกันเบอร์ไหนกับเฟิร์นเรา
ไม่ใช่
เออ
สนิทกันเบอร์ไหน
ก็คุยกันได้ทุกเรื่องครับคือจริงๆด้วยความที่
เออ
เป็นเพื่อนสนิทกันก็เลยคุยกันได้ทุกเรื่องก็เลยคิดว่า มันก็ยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่า
รู้จักกันดีเกินไป
รู้จักกันดีเกินไปแต่พอ
พอรู้ใจรู้พุงกันอีกเหรอ
ใช่เขาเป็นคนที่รู้เรื่องผมก็เยอะผมก็เป็นคนรู้เรื่องเขาก็เยอะ
เออ รู้เรื่องไม่ดีกันก็เยอะ
ก็ใช่ ก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสเหรอเป็นไปมากกว่านั้นแต่ก็คือถ้าวันหนึ่งมันจะพัฒนาผมว่ามันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วก็เรื่องของอนาคตอ่ะ
อืม อืมแสดงว่าเฟิร์นก็เป็นที่ปรึกษาหัวใจให้เราด้วย
อืม
ก็หลายครั้งหลายครั้ง
สิ
อย่างเวลามีสาวๆต้องให้เฟิร์นสแกนไหมคะ
อืม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ บางครั้งถ้าแบบถ้าทำงานด้วยกันก็อาจจะมีปรึกษากันบ้างก็ทั้งเขาและเราก็ปรึกษากันผลัดกันปรึกษาเหมือนแบบเป็นที่ระบาย
แสดงว่าสาวที่เราคุยใบเฟิร์นรู้จักเนาะ
เฟิร์น
ตอนนี้ยังครับยังเพิ่งก็คุยกันมาได้นิดหน่อยแต่ว่าก็รู้สึกว่ายัง happy แบบใช้ชีวิตกับการทำงานแล้วก็ทุ่มเทกับการทำงานเพราะว่านี่
ในหรือนอกวงการจ๊ะ
ใน
ก็เป็นคนนอกครับ
อืม
แต่ว่ายังใช้คำว่าเป็นแค่คนคุยอะไรแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะ ให้สถานะ กับใครขนาดนั้นเพราะว่าก็อย่างที่เห็นทุกวันนี้ก็สิงอยู่ฟิตเนสสิงอยู่ยิมแล้วก็ถ่ายละคร
อืม
ไม่กลัวเขาน้อยใจเหรอพิมพ์พูดออกไปอย่าง
อืม
ไม่มีเวลาให้อย่างงี้
เออให้สาระได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่คนคุยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เป็นมันเป็นความจริงว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่นี้ถ้าวันหนึ่งมัน จะใช่ผมว่ามันถึงเวลาเดี๋ยว
เขาก็ต้องรับให้ได้
มันก็ใช่เองใช่
คุยนานยังครับฟิล์มคนนี้
ก็ไม่นานมากครับ
อืม
ไม่นานมาก
จะเปิดตัวไหม
ก็ถ้ามันใช่เดี๋ยวก็
เปิด
คงมีเองแหละ
เออ
อืม
ก็คงอยากผมก็อยากมีความรักเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเหมือนกัน
เออ
มีไปเดทกันบ้างยังคะ
ก็
กินข้าว
ไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมีบ้าง
เออ
หลังจากนี้กลัวคนจับตาไหม
อืม
เออทีนี้คุณจะต้องจับตาแล้วไปกับใครเดินกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ฟิล์มพอเราออกมาบอกเออ แบบปารัสซี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่ขนาดนั้นนะก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขไปด้วย
อืม
โอเค
เนาะค่ะ
ครับ